สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งถั่วฝักยาวสีม่วงตัวใหม่เนาะครับที่ปลูกไว้พี่น้อง มันก็เริ่มเป็นดอกเป็นหมากขึ้นมาหลายพอสมควรแล้วล่ะพี่น้อง อาจจะบ่งามเนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นหมากเป็นหยังให้ได้สิได้เด็ดกินอยู่ล่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ช่วงนี้มันก็ร้อนก็แล้งหลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็เห็นบ่นี่ก็ยังเป็นดอกเป็นหมากอยู่พี่น้องเห็นบ่ก็หลายพอสมควรครับอาจจะบ่งามปานใดเนาะครับแต่ว่าก็ก็น่าจะพอได้เด็ดกินนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่อยู่ในสวนนี่เราก็บ่ปล่อยให้ขาดเนาะครับสำหรับถั่วฝักยาวสีม่วงครับก็จะปลูกสลับไปเรื่อยๆเนาะครับทุกฤดูกาลพุ่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาถ่ายอัปเดตให้พี่ให้น้องเราเบิ่งจักวางจักคราวนะครับสำหรับถั่วฝักยาวสีม่วงชุดใหม่พี่น้องเนื่องจากที่เคยถ่ายตอนต้นน้อยๆเนาะครับตอนนี้เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่มันก็เริ่มเป็นดอกเป็นหมากขึ้นมาเต็มแล้วแต่ว่าก็อาจจะบ่งามปานใดเนาะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งพี่น้องปลูกผักปลูกหยังหน้าแล้งก็สิ่งสำคัญที่ควรระวังก็คือเรื่องน้ำแหละพี่น้องอย่างเดียวนี่แหละที่ว่าจะขาดจะหยังบ่ได้พี่น้องเห็นบ่มันก็เป็นดอกเต็มอยู่เดะนี่แต่ว่าฝักแต่ว่าหมากมันอาจจะใหญ่แหน่บ่งามแหน่ก็แล้วแต่มันเนาะครับพี่น้องแต่ว่าก็ยังคาดว่าก็ยังพอได้เด็ดได้เก็บกินอยู่พี่น้องอาจจะบ่พอขายครับแต่ว่าก็ดีกว่าเราบ่มีเนาะครับเราก็ปลูกวนไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะสำหรับผมแล้วนะครับคนรักปลูกนะครับบ่ว่าสิหน้าใดฤดูใดเป็นจั่งใดก็ปลูกคือเก่าล่ะพี่น้องมักกินก็ปลูกไว้กินเองนั่นแหละพี่น้องเอ้ยดีที่สุดแล้วเราบ่ต้องได้ซื้อได้หยังเนาะครับเห็นบ่พี่น้องเอ้ยมันก็เป็นหมากเป็นหยังให้ได้เก็บกินอยู่ครับอาจจะแล้งจะร้อนจะหยังก็แล้วแต่เนาะครับเราก็พยายามดูแลบ่ให้มันขาดน้ำพี่น้องมื้อนี้ก็มาถ่ายอัปเดตให้พี่ให้น้องเราเบิ่งจักวางจักคราวเนาะครับสำหรับถั่วฝักยาวสีม่วงชุดใหม่ที่ปลูกไว้นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าแล้งพี่น้องมันอาจจะบ่งามบ่หยังคือจั่งหน้าฝนหน้าหนาวเนาะครับแต่ว่ามันก็ยังได้อยู่ได้กินคือเก่าพี่น้องสำหรับคนรักการปลูกก็อย่าท้อใจครับฤดูกาลใดเราก็ปลูกได้กินตลอดนั่นแหละครับพี่น้องงามแหน่บ่งามแหน่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องว่าแต่ได้กินเนาะครับก็ปลูกไว้ปลูกไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง